อันนี้คือตัวที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนะครับในตอนทำ The Demo เป็นคลิปที่เราส่งเค้กทีมงานของเราเนี่ยไปที่ซอยซอยหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อว่าหมาดุที่สุด เป็นพี่พี่ไม่ไปนะ แต่ในเมื่อน้องๆไปกันพี่ก็จะดูว่าซอยนี้ดุจริงไหมนะครับ
นี่คือเค้กบุคคลที่ทีมงานส่งไปลงพื้นที่ วันนี้เราจะพาไปดูซอยที่หมาดุมากๆ ซึ่งเค้กก็ดันเป็นบุคคลที่กลัวหมาซะด้วย มาลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้เราอยู่กันที่ริมถนนใหญ่ซอยแบริ่งแล้วครับ มีข่าวลือไปทั่วย่านนี้ว่าที่นี่
ตัวนี้เหรอ
หมาดุ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
มากๆมาถึงก็เห่าต้อนรับกันเลยนะ เจ้าน้องหมา
แล้วคอนเทนต์วันนี้ก็คือต้องมา make friend กับน้องหมาดุค่ะ
และภารกิจของเค้กในวันนี้คือการ make friend กับน้องหมาดุฮะเอาจริงดิ เพื่อเป็นการยืนยัน เราสัมภาษณ์คนแถวนี้ก่อนว่าซอยนี้หมาดุจริงหรือเปล่า
หมาถ้าไม่คนไม่ไปทำอะไรเขาอ่ะเขาไม่นั่นหรอก อาจจะไปขับรถเฉี่ยวอะไรเขาอย่างนี้อาจจะไล่คนนั้นส่วนมากเป็นหมาจรลูกก็ไม่ได้ทำคนหรอกหมาพวกนี้ขี้กลัวจะตาย
อ๋อ ได้
ไล่แต่ไม่กัดเป็นไปได้ด้วยเหรอ เราลองขยับไปใกล้มากขึ้น ลองดูว่าแถวนี้จะมีคนที่มีประสบการณ์ตรงหรือไม่
ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็น community mall ที่มีคนมาซักผ้าอยู่
เรียกที่ซักผ้าว่า community mall เลยเหรอเออเจ๋งว่ะ
และเราก็เจอพี่คนนี้ที่เดินผ่านซอยนี้ประจำ เราลองสอบถามเรื่องนี้กับเขาดูดีกว่า
แล้วคือปกติพอโดนวิ่งไล่อ่ะคุณพี่ทำยังไงอะคะ
ก็ต้องมีไม้ไปด้วย
อ๋อต้องมีไม้เหรอ
ใช่ค่ะ เอาไม้ไปขู่
เราเอาอาหารล่อน้องได้ไหมคะ
ไม่เคยอะค่ะ เพราะว่ากลัว บางทีก็ถือไม้ไป แต่ไม่ตีเขานะ แต่ก็ยังไม่เคยมีว่ากัดใครนะ
ต้องพกไม้ผ่านเลยเหรอเนี่ย
และวิธีที่คนในพื้นที่แนะนำให้ถือไม้ไปด้วย แต่ไม่ตีน้องนะครับ แค่ถือขู่เฉยๆ สำรวจไปได้สักพัก เราก็ได้เจอคนที่มีประสบการณ์ตรงกับน้องหมาดุ
อ๋อ
นี่คือผู้เสียหายที่โดนน้องหมางับไปแล้ว
ผมเนี่ยแหละครับเจอมากับตัว มันมีเข้ามายังไม่ถึงกับงับนะครับแค่ยำๆต่อๆไม่รู้หมาและปลาซ็อกเกอร์ครับ
อ๋อนี่คือโดนงับแล้วเหรอสรุปคือซอยนี้เป็นซอยที่ต้องถือไม้ทุกคนนะครับ
เมื่อสอบถามจากคนละแวกนั้นเรียบร้อย ก็ถึงเวลาบุกไปหน้าจุดเกิดเหตุกันแล้ว
อ๋อนี่คือขับผ่านมาดูอ่ะเนาะ
ถึงแล้วนะคะ จุดเกิดเหตุตรงนี้เลย โอ้โห นั่งเป็นแก๊งเลยนะคะ
ภารกิจ Make Friends กับน้องหมา เริ่มต้นขึ้นแล้ว
แต่ว่าตอนนี้นะคะ น้องเหมือนจะเงียบไปแป๊บหนึ่ง
นี่ได้ยินเสียงแล้วอะ
ไม่เงียบละ น้องเริ่มทักทายแล้วค่ะ
นั่นไงยิ่งขยับเข้าไปใกล้ก็ยิ่งเห่าใหญ่เลย
น้องเริ่มลุกแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะน้องเค้กทีมงานเอาใจช่วยอยู่อย่างไกลๆ เอาน้องลุกแล้วจริงๆเค้กระวังนะ
สงสัยเดินไปตัวเปล่าอาจจะไม่ work เท่าไหร่
และจากการเข้าไป make friend ด้วยตัวเปล่าเริ่มไม่ work เค้กจึงไปหาวิธีใหม่ นั่นก็คือ
ลูกชิ้นทอดครับ
และในขณะที่เค้กกำลังพูดอยู่นั้น ก็เกิดเหตุที่ทำให้ทีมงานตกใจกันทุกคน น้องหมา
เฮ้ย
เดินเข้ามาหาเค้กน้องหมาจะทำอะไรเค้กหรือเปล่า ควรพาเค้กออกมาเลยไหม และ และ เอาเดินกลับไปแล้ว เราจะมาลองวิธีการ make friend โดยการใช้ลูกชิ้นทอดกัน
โอ้ยเค้กวางกล้องเถอะเค้กวางกล้องก่อน
ไส้กรอกค่ะ ซึ่งเราจะ ปาจากตรงนี้แล้วไปให้น้องตรงนู้นนะคะ
อ๋อปลาเข้าไป
ปาค่ะหนึ่งสอง
ฉลาดฉลาดฉลาด
เป็นวิธีที่ฉลาดมากครับเค้กปลอดภัยและน้องได้กิน
สาม
โยนลูกแรกออกไปแล้ว จะเป็นอย่างไรบ้าง
เฮ้ย มากินนี่
เฮ้ยได้ผลได้ผลได้ผลน้องวิ่งมาแล้วน้องวิ่งมา
เฮ้ยกินนี่ใช่ป่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวดูท่าทางจะ
แล้ว
work เพราะน้องหมาไม่เห่าแล้ว
เอ้ยสินบนใช้ได้ผล
และในขณะนั้นเอง
เฮ้ยมันจะดีขึ้นนะ
<laughs> พี่ไม่รู้ใครกลัวใครอ่ะ
เอาสรุปใครกลัวใครกันล่ะครับเนี่ย
วิ่ง
ถ้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เจอน้องหมาดุลูกชิ้นทอดในมือคุณช่วยได้จริงๆ
แต่ว่าพี่โค้ดคะที่เห็นเค้กไม่เข้าไปใกล้เนี่ยเพราะว่าเค้กเนี่ยไม่อยากเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนะคะเพราะว่าเราไม่ควรเข้าไปใกล้หมาดุนะมันเป็นอันตรายเหมือนกันแต่อยู่ห่างๆอย่างนี้ก็ดีแล้วค่ะการที่น้องไม่เห่าเนี่ยถือว่าภารกิจมัน complete แล้วนะพี่โค้ดโอเคไหม
ดีแล้วเค้กไม่โดนกัดก็โอเคแล้ว
ไม่ต้องตกใจกันนะครับน้องเค้กไม่ได้เข้าไปลุยคนเดียวนะครับมีทีมงานเกือบ7ชีวิตอยู่ข้างหลังกล้องนะครับเรื่องปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ Safety first และหลังจากถ่ายทำเสร็จก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อ้าว เห็นไหมคะคุณลุงเดินผ่านได้แบบเดินปลอเลยอะ
เค้กไม่ใช่คนพื้นที่ไง
แล้วเค้กอะ เดินผ่านไม่ได้หรอ
วิ่งตามคุณลุงด้วยเหรอ
โอ้โห
อุ้ยน่ารัก
เขาจับหัวกันด้วย
พี่ว่าคุณลุงเขายัดไปเยอะอะก็ถ้าบอกว่าถ้าเจอหมาดุนะใช้อาหารการกินพวกไส้กรอกลูกชิ้นนี่ล่อได้นะถือว่าการติดสินบนน้องหมาก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันแต่จริงต้องเตือนทุกคนนะครับระวังนะเวลาเจอก็ต้องอยู่ห่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือพยายามอย่าให้สัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยกลายไปเป็นภาระของคนอื่นนะครับต้องดูแลอย่าให้น้องเขาเป็นสัตว์เร่ร่อนบ้านใครซอยมีหมาดุอย่างนี้มีน้องแมวมีอะไรแปลกๆเล่าให้ทีมงานฟังหน่อยนะเดี๋ยวส่งทีมงานไปนะฮะอันนี้ดีนะถ้าพี่เลือกได้พี่ไม่ไป พี่นี่คือโตมากับซานริโอเลยนะต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยคือซานริโอ lover เลยรุ่นสมัยผมเนี่ยต้องโตมากับปากกาชื่อว่าทาโบมินาโนทาโบหน้าแบบเดียวกันเลยอย่าไปฟีดดู
เรามาลองท้าทายพี่ๆใน goodday ดูว่ารู้จักซานริโอดีแค่ไหน
เกี่ยวกับซานริโอนะ มา
อ่ะเริ่มเลยรู้จักซานริโอกันไหมครับ
ไอ้ที่มงเห็ดนะ
นั่นมาริโอ รู้สองตัวเอง
อาจจะเคยดูบ้าง
รู้จักค่ะ
แล้วรู้จักตัวอะไรกันบ้าง
ตี้ไข่ขี้เกียจแบดแบดมาโล
ฮัลโหลคิตตี้
คิตตี้เมโลดี้ทวิงเกิลทวิงเกิลลิตเติ้ลสตาร์แบทแบท
ดูเหมือนจะรู้จักคิตตี้กันเยอะที่สุดแล้วรู้หรือไม่ว่าคิตตี้เป็นตัวอะไร
แมวไง
ก็เป็นแมวอะ
แมวค่ะ แมว
มันอาจจะไม่ใช่แมวแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
จำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากว่าคิตตี้เป็นอะไรแล้วได้คำตอบตอนนั้นคือพอดีพี่ได้อ่านข่าวตัวนี้ว่าคิตตี้เป็นคน ข่าวพี่ถูกปะ
คิตตี้เนี่ยไม่ใช่แมวนะมันเป็นคนนะ
คิตตี้เป็นเด็กผู้หญิง
คิตตี้เขาเป็นเด็กผู้หญิงเขาอะขีดเส้นเส้นให้มันน่ารักเฉย
ยังไงดูเขาเป็นแมวปะ
คิตตี้เป็นคนที่เลี้ยงแมว
คิตตี้เป็นคนที่เลี้ยงแมว
เป็นคนที่ไหนมีหนวดปากก็ไม่มีคิตตี้คือเด็กผู้หญิง อ่ะก็คนไงมีขนเหรอลูก
ไม่มีทางเป็นเด็กผู้หญิง
ถ้าเป็นคนน่ะทำไมต้องมีหัวเป็นแมวถูกไหมปากก็ไม่มี
แล้วรู้หรือไม่ว่าทำไมคิตตี้ถึงไม่มีปาก จากการหาข้อมูลพบว่าสาเหตุที่คิตตี้ไม่มีปาก นั่นเพราะว่าเธอพูดด้วยหัวใจ โอ้ว้าว และไม่อยากให้ตัว character แสดงอารมณ์ แต่อยากให้สะท้อนความรู้สึกที่มีในช่วงเวลานั้น ในขณะที่เล่นคิตตี้อยู่พอเราสุขคิตตี้ก็สุข พอเราเศร้าคิตตี้ก็เศร้าด้วยนั่นเอง
เฮ้ย make sense อยู่ make sense
แต่สิ่งที่คุณยังไม่รู้ มันยังมีอีกคิตตี้เกิดที่ไหน
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นดิ
ไม่รู้
ชีเป็นคนเมืองนอกอเมริกาค่ะ ฝรั่งเศสค่ะ
ออสเตรเลียเดา
น่าจะเป็นฝรั่งเศส น่าจะเกาหลีนะ
ไม่ใช่ฝั่งอเมริกาหรือเปล่า
คิตตี้เหรอก็ต้องญี่ปุ่นป่ะแมวสัญชาติญี่ปุ่น น้องเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักแต่งตัวญี่ปุ่นพี่ว่าญี่ปุ่น
คิตตี้เกิดที่อังกฤษค่ะ
อุ้ย
เกือบถูกนะคะ
แต่ว่ามันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ
เป็นแมวอังกฤษงี้
ก็คือคนออกแบบเป็นคนประเทศอังกฤษนะคะ
คนออกแบบเป็นคนญี่ปุ่น
เห็นปะ
แล้วทำไมมันมาอยู่ในซานริโอญี่ปุ่น
และจากการหาข้อมูลพบว่าช่วงเวลาที่คิตตี้ถูกสร้างขึ้นมานั้น ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศอังกฤษจะให้ความรู้สึกทันสมัยมากขึ้นนั่นเอง
เป็นตัวละครแบบฝรั่งฝรั่งหน่อย อินเตอร์หน่อย
เรื่องที่น่าตกใจยังไม่หมดคิตตี้สูงเท่าแอปเปิลกี่ลูก
เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะอันนี้เขามีข้อมูลเลยใช่ป่ะ
มีครับพี่โค้ด
อะไรวะ
พี่ว่า5 15
อ่ะสัก30 ลูก
2 ลูกพอ3 4 5 6 7 8 9 10 12 ลูกค่ะอ่ะคุณปิงปองเราคิดว่า10 ลูกเท่าไหร่คะ
5 ลูก 2 ลูกป่ะ
5 ลูก 5 ลูก
12 ลูกคิตตี้สูงเท่าแอปเปิล12 ลูกเป็นน้องผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งอายุประมาณ5 ขวบ
ซึ่งคิตตี้สูงแค่แอปเปิล5 ลูกเอง และน้ำหนักน้องคือแอปเปิล3 ลูก
ต้องมีหรอ
เด็กผู้หญิงอะไรสูงแค่นี้ก่อนอุ้ยเกือบตอบแล้วอะ ตอนแรกคิดในใจจะตอบ5 ลูกอะประมาณหัวเข่าประมาณหัวเข่าบอกว่ามันจะประมาณปุ๊ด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 ประมาณนี้ น้องตัวกระปุกลูก
อะไรอ่ะ
จริง
พี่จะได้อะไรไหมเนี่ย
และหลังจากถ่ายทำเสร็จพี่ๆหลายคนในออฟฟิศยังคงหมกมุ่นกับเรื่องนี้
แมว
กลายเป็นประเด็นใหญ่โตระดับออฟฟิศและออฟฟิศคนที่ดูตอนนี้ล่ะครับเถียงกันหรือยัง
พี่ชอบนะที่ทีมงานผู้ชายเราทุกคนพยายามเถียงกันเรื่องคิตตี้เป็นภาพที่พี่ว่าน่าสนใจมาก โอ้ที่เถียงกันทุกห้องเลยเหรอเนี่ย
ว่าแต่เมื่อกี้พี่โค้ดบอกว่าคิตตี้อายุเท่าไหร่นะ
5 ขวบ
คิตตี้จริงๆ47 ขวบ
สรุปได้ว่าคิตตี้เป็นเด็กผู้หญิงที่มาจากอังกฤษและอายุ 47 ปีงงตาแตกกันเป็นแถวเลย
พี่อยากรู้เหมือนกันแบทแบทเป็นอะไรถ้าบอกแบทแบทเป็นคนอีกพี่ตีแล้วนะ
แล้วพี่คนคิดว่าแบทแบทเป็นตัวอะไร
กาไอ้นกกาไง กาแล้วนั่นเป็นอะไร
แบทเป็นเพนกวิน
โลกของซานริโอมันช่างเป็นโลกที่ลึกลับจริงๆแล้วคุณผู้ดูล่ะมีเรื่องน่าตกใจเกี่ยวกับการ์ตูนซานริโอไหมลองแชร์กันใต้คอมเมนต์หน่อยสิครับ
โลกนี้มันมีอะไรที่เราไม่รู้เยอะเหมือนกันเนาะ